สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าววันนี้ก็นุชทำเอน้ำพริกปูน่ะน้ำพริกปูนาเลือลาปูนั่นแหละมันอยู่ในอันเดียวกันนี่หรอวะ น้ำพริกปูก็ใส่ทั้งข้าวบุก โค้งข้าวคั่วนี่แหละทำเป็ดแหกพิสดารเข้าไปหมดแหละ ผักก็มีสะเดาเนี่ยสะเดาที่แม่แกลวกแล้วแกตากแห้งให้ แล้วก็มะระ ลิ้นฟ้า ถั่วลันเตาหวาน ใบหนอกต้นหนอกผักหนอกใบบัวบกนั่นแหละแล้วก็ผักกาดแก้วนี่ขาดก็ไม่ได้เด้อนี่ เด้อมากินข้าวกันเด้อพี่น้อง ไปตลาดไปซื้อเอ ของกับคงกับข้าวให้ชายกลางเขาจะวันนี้ชายกลางหยุดงาน นอนดูหนังในห้อง หนาวอากาศเริ่มหนาวแล้ววันนี้ครึมเลยฝนเกิดลงเม็ดหน่อยๆ ฝนแล้วลืมเม็ดไปปล่อยไปปล่อย ช้อนช้อนน้อยช้อนน้อย เดี๋ยวจะให้ดู น้ำพริก น่ากินไหมเนี่ย ปกติก็ใส่พริกแกงก็ได้พริกป่นก็ได้แต่ว่านุชทำง่ายๆ อะไรกินได้หมด กลืนก็เดี๋ยวก็ไปเคี่ยวกลืนลงท้องคือเก่านั่นแหละ เนาะเห็นเรื่องมากไปไหนวะ เด้อกินข้าวกันเด้อพี่น้องเลย ไม่ได้ต้มหน่อไม้ขี้คร้านหรอก ทำนี่ก็พอแล้วรู้เจน อืมไหลละยืดเลย อืมเสียดายปูมันแพง <laughs> หิวเข่าหิวเข่า มันตั้งไปคุณชายตั้งมาเช้าก็ไปซื้อไอ้ของซ่อมรถเขาวะ ไปเดินไปงานละเดินไปเดินมาตามเขา อืมอร่อยเลยพี่น้องทำกินเด้อบ้านเองหาปลูกง่าย ดูหนัง <laughs> เห็นไหมอ่ะ โอ้ย โทษเด้อพี่น้องเลยโทรศัพท์ตีลังกา โทรศัพท์ตีลังกา ขมๆนี่เขาก็ลาบปูดีพี่น้องเอ้ย <laughs> ดูหนัง ไม่พูดก็อย่าว่าเด้อพี่น้อง <laughs> เป็นไงพักกินข้าวเที่ยงข้าวเย็นกันยัง นี่ก็ข้าวเช้า <laughs> ข้าวเช้าบ่ายหนึ่งกว่า บ่ายหนึ่งละ กับบ่ายสองละ ฝนตกไปป่วยไปป่วยข้างนอก ไปตักข้าวมาเพิ่มอร่อยไอ้น้ำพริกปู เด้อพี่น้องกินข้าวในกันเด้อ น้องหน่อยน้องตายน้องสมคุณบี ป้าประคองทุกๆคนนั่นแหละจ้ามากินข้าวกันเด้อ นอนตอบข้อความให้พี่ให้น้องมาคืน ตอบไปด่าดูหนังไปด่า ขำตัวเอง นอนขำชายกลางเขาด่า ใครกินผักขมๆได้ดีเด้อพี่น้องเป็นยา ไม่ละ อืม หืม ผักหนอกเนี่ยมันมีดอกด่าไหมฮะ <laughs> มันเคยมีดอกไหม เมื่อเช้าคุยกับพ่อโทรไปหาพ่อบอกพ่อซื้อหวย พวกแกรู้จักกระตุงอะ รู้จักไหม ตักกระตุง ตักกระตุงร้ายบ้านอิงน่ะ แล้วก่อนมันเด็กน้อยไปเลี้ยงควาย เดี๋ยวว่าพูดหยาบเด้อเลี้ยงควายภาษาโคราชเด้อ เลี้ยงควายนั่นแหละจ้ะอืม <laughs> เดี๋ยวจะว่าอ้าวนุชทำไมพูดหยาบอีกแก ภาษาโคราชก็เลี้ยงควาย ดูหนังไปก็อินตามหนังไปก็ร้องไห้พี่น้องเอ้ยคือคือคนบ้านี่แหละ <laughs> จนชายกลางแกบอกชายกลางแกบอกถ้าเธอจะอินขนาดนั้นเธอก็เลิกดูซะวะล่ะ หืม ใครที่ไม่กินผักขมๆก็ลองกินดูเด้อพี่น้อง กินทีละนิดทีละหน่อยกับมันเป็นยาผักน่ะ ไม่ทำให้อ้วนดา อืม อืม หมดและจ้ะพี่น้องสองจานแล้วไอ้คันเจ้าจานที่สามก็เกรงใจพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะมีคนหิวด่า งั้นก็เดี๋ยวจะไปต่อจานที่สามแต่ว่าจบคลิปนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องเดี๋ยวมาอัดคลิปใหม่จ้ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆคนด้วยจ้าที่ออกมาให้กำลังใจที่เขียนเม่นมาให้กำลังใจนุชนุชก็ดีใจจ้ะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องขอตัวไปดูหนังก่อน <laughs> จ้าสวัสดีจ้าทุกๆคน